สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคเด็ดนะครับในการเพิ่มผู้ติดตามแบบรวดเร็วนะครับในปี 2021 นี้นะครับด้วย YouTube Short นะครับหรือวิดีโอสั้นนั่นเองนะครับธุรกิจย่อมมีการแข่งขันนะครับ YouTube ก็เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อมี TikTok นะครับ YouTube ก็จะต้องมีการปรับนะครับการทำงานหรือว่าการนำเสนอของตัวเองนะครับเพื่อให้นะครับ ทันกับยุคทันกับเหตุการณ์แล้วก็นะครับทำให้นะครับสามารถที่จะแข่งขันในธุรกิจได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ YouTube ก็เลยได้ออกนะครับฟีเจอร์หนึ่งที่ชื่อว่า YouTube Short นะครับ YouTube Short คืออะไรนะครับก็คือการทำวิดีโอสั้นนะครับไม่เกิน 1 นาทีนะครับกี่วิก็ได้นะครับแต่ห้ามเกิน 1 นาทีนะครับเสร็จแล้วนะครับการทำตัวนี้จะทำให้นะครับเพิ่มยอดวิวเพิ่มยอดผู้ติดตามอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งนะครับเขามีการรีวิวแล้วก็มีการนำเสนอข้อมูลเหล่านี้นะครับท่านสามารถไปหาเพิ่มเติมได้ใน YouTube นะครับหรือว่าใน Google นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับว่าการตั้งค่านะครับให้มันเป็น YouTube Short เนี่ยมันจะตั้งค่ายังไงนะครับส่วนวิธีการทำ YouTube Short นะครับก็ใช้มือถือเรานี่แหละนะฮะถ่ายรูปนะฮะ ถ่ายวิดีโอนะครับก็คือทำเป็นวิดีโอแนวตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปลง YouTube หรือว่าอัพขึ้น YouTube ทั่วไปนะครับแต่มันจะมีเทคนิคหรือว่ามีวิธีการตั้งค่าอยู่นิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับท่านก็เปิด Google ของท่านขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับไปที่นะครับ YouTube ของเรานะครับผมก็จะไปที่ 9 จุดตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ Channel YouTube เลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อมาที่ YouTube เนี่ยเราก็จะยังไม่เห็นตัวที่เราจะไปตั้งค่านะครับ ให้ไปที่ไอคอนโลโก้ของเราตรงนี้ก่อนนะครับคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นเมนูที่ชื่อว่า YouTube Studio นะครับ ให้คลิกเข้าไปที่ YouTube Studio แบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็จะมีมาที่หน้าแดชบอร์ดนี้นะครับ จากนั้นด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือนะครับให้เลื่อนเมนูลงมานะครับจนเห็นนะครับคทาวิเศษนะครับที่ชื่อว่าการปรับแต่งนะครับให้คลิกไปที่การปรับแต่งนะครับ โอเคนะครับจากนั้นการปรับแต่งช่องนะครับปกติแล้วเราก็จะสามารถที่จะจัด layout นะครับว่าเราจะเอาอะไรมาโชว์ได้นะครับ ทีนี้ลองเลื่อนลงมานะครับมันจะมีตรงนี้นะครับเพิ่มส่วนหรือ section นะครับ ให้ทำการคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้แหละนะครับ และมันก็จะมีเมนูที่ชื่อว่าวิดีโอสั้นนะครับ จากนั้นให้ท่านคลิกที่วิดีโอสั้นนะครับ มันก็จะเป็นการเพิ่ม section นี้เข้ามานะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับของผมมันจะจางเพราะว่าผมได้เลือกเป็นวิดีโอสั้นมาปรากฏตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2 วิดีโอ 2 ช็อตนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 0.26 วินาทีนะครับ ยังไม่ถึงนาทีนะครับ จะสั้นจะยาวแค่ไหนก็ประมาณ TikTok นั่นแหละนะฮะ ดูตัวอย่างนะครับ ที่จะทำให้คนสนใจในระยะสั้นๆนะฮะ แล้วมันจะทำให้นะครับมีคนมาสนใจ channel เราแล้วก็ติดตามเรานะครับ ทีนี้นะครับเมื่อท่านนะฮะเพิ่มไปแล้วเนี่ยฮะมันจะครั้งแรกมันจะอยู่ข้างล่างสุดเลยนะฮะ จากนั้นท่านสามารถที่จะย้ายตำแหน่งมันได้นะครับ เช่นมาที่ 3 จุดตรงนี้นะฮะ อ๋อตัวทีนะครับ ถ้าคลิก 3 จุดตรงนี้หมายถึงนะนำออกนะฮะก็คือลบออกนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มเข้ามาใหม่ได้นะไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้นะครับถ้าเรานะครับเอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับตัวทีนะฮะเนี่ยสามารถที่จะย้ายหรือว่าสลับตำแหน่งได้นี่ครับเนี่ยตรง 2 ขีดนะครับด้านซ้ายมือนะครับเนี่ย ผมจะเอาไปไว้ข้างบนนะครับ ตอนแรกที่เราสร้างมันจะอยู่ข้างล่างสุดนะครับ ก็ย้ายข้างบนได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราทำวิดีโอสั้นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับทำยังไงคนจะเห็นนะฮะ เราจะเปิดดูในคอมพิวเตอร์หรือใน PC ไม่เห็นนะฮะวิดีโอสั้นของเราเนี่ย มันจะต้องมาทำแบบนี้ครับ 1 คุณจะต้องเปิดมือถือของคุณขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกเข้าไปที่ YouTube ของคุณนะครับ ตรงนี้นะครับ มาที่ YouTube นะครับ ก็เปิด YouTube ขึ้นมาธรรมดานี่แหละนะฮะ จากนั้นนะครับลองนะครับ ถ้าทำแบบนี้มันก็เหมือนเราเข้าไปนะครับ ดูคลิปต่างๆปกตินะครับ ก็จะยังไม่เห็นอีกใช่ไหมครับ <laughs> วิธีการนะครับวิธีการก็มาที่เดิมก็คือมาตรงนี้นะครับ มาที่ไอคอนนะครับ ช่องของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ช่องของคุณตรงนี้นะครับ มาที่ช่องของคุณ เพื่อมาดูรายการวิดีโอในช่อง channel ของเรานี่แหละนะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาเลื่อนหน้าจอลงมา นี่ไงนะครับ Short YouTube Short หรือว่าวิดีโอสั้นของเราก็จะมาปรากฏอยู่ในสมาร์ทโฟนตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับกระแสการทำวิดีโอสั้นกำลังมาแรงมากนะครับ เราสามารถที่จะถ่ายทำนะครับ ใช้มือถือเรานี่แหละทำนะครับ แต่คอนเทนต์นะครับทำยังไงจะให้คนสนใจนะครับ ในระยะเวลาสั้น อันนี้เราก็เป็นการบ้านนะครับ เราไปคิดดูนะครับ ส่วนจะถ่ายลักษณะไหนอย่างไรใช้โปรแกรมตัดต่อหรือทำสื่ออะไรที่จะทำให้คนสนใจนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปจะมาอธิบายหรือแนะนำนะครับเผื่อใครอยากได้เป็นไอเดียนะครับในการทำ short video นะครับ ยังไงก็ไปลองทำหรือว่าไปลองทำระบบนี้นะครับดูนะครับ เพื่อให้คนติดตามเรานะครับ อย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้นๆนะครับ ซึ่งหลายๆคนหลายๆ channel ได้ทำมาแล้ว แล้วก็เห็นผลแล้วนะครับ นี่คือเทคนิคเด็ดนะครับในปี 2021 นะครับ ที่เราควรทำเพิ่มเข้าไปนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ